แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม GTA SAN เพราะว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูรถผีสิง อันนี้จะเป็นรอบที่สองนะครับที่ผมจะพาทุกคนไปดูรถผีสิง เพราะว่าผมเคยทำไปคลิปนึงแล้วนะครับผมคือคนค่อนข้างชอบนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูทั้งหมดนะครับผมรถผีสิงทั้งหมดที่มีอยู่ในเกม จี ที เอ นะครับผมมันจะมีรถคันไหนแล้วอยู่จุดไหนบ้างทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูก่อนอื่นเลยนะฮะฝากกดไลค์ให้ผมด้วยละกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบซีรีส์ GTA SAN mod ผีนะครับผม อ่า มันไม่เชิงเป็น mod ผีหรอกนะครับ มันเป็น mod ที่แบบว่ารวมสัตว์ประลงสัตว์ประหลาดอะไรไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า เอ้า <laughs> วิ่ง วิ่งเข้าจุด save อีกรอบหนึ่งทำไมนี่ คือถ้าผมจะ จะไปหา ghost car เนี่ยคือ มันต้องไปตอนกลางคืนใช่ไหม กลางวันนี้มันไม่น่าจะทำอะไรเราใช่ไหม เอ่อ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปจุดแรกก่อนเลยละกันนะครับผม จุดแรกที่เราจะไปเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้เลยครับผมนี่ฮะ อ่ามันปิด ไอ ซี ซี นี่ยังไงวะ ผมลืมละ จุดแรกที่อยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมต้องหารถสักคันนะครับผม ตอนแรกคือผมอยากจะลองขับรถมอไซค์ดู แต่ผมกลัวว่าเกมมันจะหลุด เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เราขโมยคันนี้เอาเลย ได้ไหม นี่ไงหลุดเลย ดีนะที่เมื่อกี้ผมกด save เกมไว้ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องแบบกว่าจะย้ายมายังจุดๆนี้คือค่อนข้างแบบไกลมาก เอาเอาคันนี้ก็ได้นะครับผมผมจะ ไม่ได้ขับรถซิ่งนะครับ ผมจะขับเป็นรถคันนี้เลย รถธรรมดาบ้านๆนะฮะ เปิด map แล้วค่อนข้างแบบสะดวกสบายหน่อย ไปทางเส้นนี้เลี้ยวซ้ายแล้วก็ เอ้ยตอนแรกเราว่าจะออกซ้ายนี่ ตรงนี้ใช่ไหมมันคือทางลัดนะฮะ ไปครับผมโอ้โหบรรยากาศตอนนี้เป็นช่วงตีสองนะครับผมมาช่วงตีสองนี้ไม่แน่ใจว่าเราจะเจอ ghost car หรือเปล่านะฮะเพราะว่า ไอ้พวกรถที่เกี่ยวกับพงพงผีผีเนี่ยมันจะชอบแบบว่าออกตอนกลางคืนเฮ้ยตรงนี้มันมีหรือเปล่าวะ ตรงนี้น่าจะเป็นเอ่อเจสันไหม เจสันวอฮีนะฮะที่เราเคยมา ทำภารกิจกันนะครับผมภารกิจฆ่าเจสันนะแล้วผมก็โดนจ้วกไปหลายจ้วกมากนะครับผม นี่ครับ ghost car คันแรกนะฮะต้องมาทางนี้ถึงจะถูกต้องโอ้บรรยากาศกลางคืนแบบว่า น่าขนลุกนะ เออหลายๆคนเนี่ยชอบซีรีส์แบบนี้นะครับผมไม่ใช่ซีรีส์สิชอบแบบว่าการแบบว่าที่ผมมาทำอะไรแบบนี้นะมันค่อนข้างดูแบบแปลกประหลาดใช่ไหม ทุกคนอาจจะชอบกันเออปกติก็ทำแต่แนวรถ <laughs> ช่วงนี้มาทำแนวผีบ่อยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ เข้ามาดูกันค่อนข้างเยอะนะครับผม ghost car คันแรกนะฮะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่ะมันอยู่ตรงที่เรา mark พอดีแต่ว่า มันยังไม่ตรง mark นะครับ ผมจะลองขับขึ้นไปดูที่ ด้านบนตรงนี้ก่อน ไหนยังไม่เห็นรถคันจอดอยู่อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไง ghost car คันแรก ไหนไม่เห็นจะทำอะไรเราเลย ไหนอะนี่เหรอ ghost car ไหนอะ ไม่เห็นจะทำอะไรผมเลย นี่ต่อยแม่งเลย <laughs> หรือว่าเรามาเช้าไปปะมันต้องมาช่วงประมาณเที่ยงคืนหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอใช้สูตรนี้แล้วกัน ผมจะลองแบบว่าออกห่างจากจุดจุดนี้นะครับผมสักนิดนึง เดี๋ยวเราเนี่ยเอารถมาจอดไว้ตรงจุดจุดนี้แล้วกันนะฮะ ทีนี้นะครับผมผมจะทำการเปลี่ยนเวลาใหม่ให้มันเป็นเที่ยงคืนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผีมันจะทำงานหรือเปล่านะฮะ set time ฮะ เอาอะไรวะ What the hell เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เอาใหม่ครับทุกคนนะฮะเมื่อกี้คือมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมผมว่าไปแล้วแบบ ตุยเลยนะฮะงงอยู่เลยว่ามันเกิด what the hell อะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะแบบว่า warp มาไม่ให้มันใกล้มาก ไม่ให้ใกล้มากเอ้ยดูนะ มันใช่ตรงนี้ใช่ไหมทำไมผมไม่เห็นแล้วอะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่มันโผล่มาแล้ว นี่นี่ ghost car คันแรกของเรา ทำไมผมไม่เห็นว่ามันจะขยับอะไรเลย แต่เดี๋ยวนะ ผมไม่มีอาวุธอะไรเลย นี่ใช่ไหม ghost car คันแรก ของเรา ขึ้นไม่ได้ครับ เฮ้ย นี่ฮะ มันเอาแล้วทุกคน เฮ้ย อันนั้นคือเอ้ย เชี่ยแม่งยังตึง มันยังตึงเลยผมยังไม่ทำอะไรเลยเมื่อกี้กูตายห่าแล้วนะฮะมาใหม่ครับทุกคนเมื่อกี้มีปัญหาเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้แบบเตรียมอาวงอาวุธไปด้วยไงไม่ได้เตรียมตัวรับมือนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเตรียมตัวรับมือรถเจ้า ghost car ด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ อาร์ พี จี มาตอนนี้ผมปรับเวลาเป็นตีหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ teleport ไปเลยนะฮะไม่ต้องใช้ลงใช้รถมันละนี่ ตรงนี้เลยนะฮะตรงที่ที่เราจะมา เก็บหลักฐานนะครับผมรถผีสิงนะฮะเฮ้ยผมเจอแล้วว่าคันแรกว่ะ โอ้ผมนี่ขนลุกเลยครับ เฮ้ยนี่คือขนลุกจริงครับ ghost car เฮ้ย ผมไม่เห็นเจ้าผมไม่เห็นตัวรถแต่ผมเห็นอะไรขึ้นในแผนที่ ไหนอะ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมมันขึ้นในแผนที่ซ้ายล่างอะ เฮ้ย อะไรเนี่ยเอ้า กูตายอีกแล้วนะฮะมองไม่เห็นรถเลยด้วยซ้ำเมื่อกี้ เฮ้ยตัวแรกตัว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 แรกผีอย่างเถื่อนเลยว่ะผมว่ามันมันมันหายตัวได้ว่ะต้องมีการแก้แค้นมันต้องมีการแก้แค้นชิบหาย มาตั้งหลายรอบ ไหน เดี๋ยวเราไปดูคันอีกคันหนึ่งก่อนแล้วกันไอ้คันนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนแม่งเอ้ย ไอ้คันบ้านี่คือแบบผมยังไม่เห็นตัวมันเลยคือมันมันหายตัวมันมันเป็นรถผีอะเนาะ หายตัวแล้วมันก็ชนผมทีเดียวตายหาเลยผมไม่ได้เอาเกาะมาด้วยนี่นี่นี่มาดูคันที่สองคันที่สอง ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานสักหน่อยรถผีนะครับรถผีสิง ไอ้เย้ยนั่นไงไอ้คันเลขมันอยู่ตรงนั้นมันโผล่มาแล้วครับผมทุกคนฮะกูยัดแม่งก่อนเลยนะครับไม่สนนะฮะยัดแม่งก่อนเลย อืมมึงทำอะไร มึงทำอะไรกูอุ้ยผมเสียวไอ้ตัวข้างหลังวะ เฮ้ยมันขยับมันขยับตัวแล้วมันขยับตัวแล้วฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันขยับตัวหรือเปล่าเพราะว่าหรือว่ามันอาจจะโดนระเบิดเรา ยัดนี่ยัดแม่งระยะไกลเฮ้ยมันหาย <laughs> เฮ้ย แม่งเอ้ยโคตรหลอนเลยแม่งหายต่อหน้าต่อตา ผมลองเปิดประตูคันนี้สิคันนี้มันยังไม่ขยับนะฮะ นี่ไงนี่ไงยัดแม่งดี ยัดแม่งดี เออเฮ้ยหลบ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 มึงเอ้ยเฉียดเฉียดเฉียดผมต้องขึ้นที่สูงผมต้องขึ้นที่สูง เออ มาดิมาดิไอ้ ghost car เออ เจอ อาร์ พี จี มันจะไปเหลืออะไรล่ะวะ ฮะ เอาไปกินอีกหนึ่งดอกเอ้ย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 มันมีการหายตัวว่ะทุกคน ไม่เงยผมแล้วยังหลอนเลยว่ะผมไม่กล้าแบบว่าเดินลงไปแบบข้างล่างนะครับผม ผมต้องหารถสักคันขี่แบบทุกคน <laughs> กูกลัว <laughs> ต้องหารถสักคันขี่นี่เอาเป็นคันนี้ก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไร เฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบแวบอะไรแวบแวบอันนั้นใช่หรือเปล่ามาไงวะน่าฮัลโหล มาไงก่อน นี่ครับผม ผมจะพาลงไปแบบว่าถ่ายรูปใกล้ๆนะครับ คือถ้าเราไม่ไม่ไม่ไปใกล้ไม่ไปขยับมันมันไม่น่าจะทำอะไรเรานะนี่ครับรถผีสิงนะฮะมีใครนั่งอยู่ข้างในหรือเปล่าวะ ผมไม่กล้าแบบว่าเดินมาแถวๆหน้ารถสักเท่าไหร่ครับกลัวแม่งจะชนผมตายห่าอีกนะฮะ <laughs> เฮ้ยมันมาสองคันเลยเฮ้ยคันนั้นมาอีกแล้วนะครับผมคันนั้นมาอีกแล้ว โอ้ไม่นะจิมมี่ เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นว่ะมันขึ้นว่ะ เฮ้ย ผมต้องผมต้องขึ้นบนหลังคารถตัวเองว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งานนี้ค่อนข้างเสี่ยง เฮ้ยเลยยัดยัดยัดมันเลยยัดมันเลยยัดมันเลย เอ้ยกูแค้นกูแค้น ทำไม่เยอะทำไม่เยอะ ถ้าคันนี้ผมขับรถไปสะกิดมันมันจะทำอะไรผมหรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยรถเป็นไรเนี่ยรถเป็นไรอยู่ดีๆก็ไฟไหม้เอ้ยไม่เอ้ยอยู่ดีๆก็ไฟไหม้เฉย ไอ้คันนั้นมันหายตัวไปอีกแล้วนะฮะ รถไม่หายตัวได้เว้ยเออกูยัดโอ้ย เฮ้ยคันนี้ใช้รถผีสิงหรือเปล่าทำไมนัดเดียวหายเลยปกติมันก็ต้องอึดกว่านี้ปะ ไหนมันหายไปไหนละไอ้คันขาวๆนั้นผมว่า มันหายตัวอีกแล้วเอ้ยไอ้คันนั้นมันมาอีกแล้วหนูเห็นไหมนู่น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 มาอีกแล้วนู่นนู่น โอ้ my god ตรงนี้จะมีอยู่สองคันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู คันที่สามนะครับคันที่สามมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้เลยตรงที่ผม mark เลยนะครับเฮ้ยมันโผล่มาอีกแล้วว่ะ เห็นในแผนที่ปะแต่คือมันน่าจะหายตัวอยู่เรามองไม่เห็นมัน เอาเป็นว่าผมหนีจากตรงนี้ก่อนแล้วกันไม่ไม่อยู่แล้วรถอะไรก็ได้สักคันหนึ่งตอนนี้คือไม่อยากจะเดินนะครับผมกลัวแม่งร้อยเฮ้ยรถขึ้นรถคันไหนมันก็พังอะไรวะเนี่ย What the hell เมงเอ้ย เฮ้ยขอยืมรถหน่อยประชาชนประชาชน คันนี้ไหมไหมผมขึ้นคันนี้มันจะพังอีกไหมลองดูซิ เอ้ยขอยืมรถหน่อยครับคุณผู้หญิง เอ้ยคันนี้ปลอดภัย เฮ้ย ทำไมคันนี้เพิ่งขับมาแล้วไฟไหม้วะนะ ผมว่าเบิ้มแน่นอนเลยปะ ไม่เบิ้มเลยเฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูคันที่สามดีกว่า คือดูมัวแต่ดูไอ้สองคันเนี้ยคือคันอื่นไม่ได้ดูแน่นอนนะฮะเพราะว่าไม่โดนเล่นงานไม่เลิกเลยตามหลอกหลอนเฮ้ยนี่ไง คันที่สามนะครับผม เฮ้ยตรงนั้นมันมีเครื่องร่อนด้วยเหรอ เฮ้ยทุกคนผมเห็นอะไรแวบๆปะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดูรถผีนะ เฮ้ยอันอันนี้ก็ใช่เหรอ อันนี้ก็ใช่เหรอ อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมต่อยดิต่อยดิ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ปลอดภัยนะครับผมเช็คก่อนเช็คก่อนนะเริ่มหลอนแล้วกูนะฮะ <laughs> เราไปดูไอ้เจ้าตัวนี้ดีกว่านี่ตัวดีเฮ้ยมันเช้าแล้วดูดีว่าบรรยากาศตีสี่ตอนเช้าแบบนี้ ghost car มันจะกล้าออกมาหยามพี่หรือเปล่า เฮ้ย อ๋อ ตอนเช้ามันขับได้เว้ยทุกคน เออถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ย มันเล่นงานผมแน่นอน เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเวลาอีกรอบนึงให้มันเป็น ช่วง สี่ถึงห้าทุ่มนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มันเลยเวลาที่ผีมันจะออกละมันไม่เกินตีสี่ตีห้านะฮะตีสี่ตีหนึ่งอ้าวนี่แหละตีหนึ่งเวลากำลังดีนี่มา ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อน แปะเรียบร้อยฮะ ต่อไปก็ลองไปสะกิดมันนิดนึง โอ้โหเครื่องยนต์สตาร์ทพร้อมพร้อมไล่ชนพร้อมไล่ชนผมนี่แหละ ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ทำงานเฮ้ย เฮ้ยขึ้นได้เหรอ เฮ้ยคันนี้มันขึ้นได้วะทุกคน งั้นเอางี้ดีกว่าเบิ่มแม่งเลยฮะ ปึ้ม เออ เฮ้ย ghost car คันที่สามมันไม่เห็นจะแบบน่ากลัวสักเท่าไหร่เลยนะฮะแต่ผมไปเคลียร์ประเด็นกับไอ้สองคันนั้นก่อน เดี๋ยวเราขอไปเคลียร์ประเด็นกับไอ้สองคันนั้นก่อนสิ คันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับผมคันที่สามแบบรู้สึก easy easy มากเลยคือประเด็นคือมีประเด็นกับไอ้สองคันเนี่ยจริงๆมันมีห้าหกคันนะครับผมแต่ผม ติดใจกับไอ้สองคันนี้มากเลยนะฮะมันกวนประสาทผมชิบหายเลย ไหนมันอยู่ไหมเฮ้ยแม่งอยู่ว่ะ ขอขอมาเคลียร์ขอมาเคลียร์ ขอมาเคลียร์ตีสาม เอาเปล่า เอ้ย ไม่ทำงานไว้เฮ้ยโอ้โหงั้นเราก็ระบุ้มบุ้มบุ้มทิ้งเลย ไปไปละเต้เคนเอง ไม่อยากจะใช้คำหยาบ โอ้โหล้อกระเด็น ทำลายระยะไกล ยิง อิง บึ้มบึ้มไปเลยโอ้ติดดาวด้วย ไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนว่ามันจะหายไปครับเดี๋ยวมันก็เกิดมาใหม่นะฮะ เพราะว่ามันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ไม่ใช่ ghost car แล้วอันนี้มัน police car มา <laughs> อะไรครับจ่าผมไม่ทำอะไรผิดเลย อะไรเนี่ยยิงทำไมเนี่ยฮะ เบิ่ม เอิ่ม เบิ่มแม่งเอ้ย ทุกคน รถตำรวจมันหายไปไหนวะ เมื่อกี้มันก็ขับอยู่ตรงนี้นี่ ผมว่าแม่งเพี้ยนแน่เลยเฮ้ยนั่นไง เอิ่ม ghost car อันนี้ police car